สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับคุณครูกัตหรือคุณ Nuttawat Laisakorn กับคณิตศาสตร์ป .5 นะครับสำหรับวันนี้นะครับคุณครูก็จะสอนในเรื่องของการหารทศนิยมด้วยจำนวนนับ โดยการตั้งหารนะครับ วันนี้ก็มีคลิปที่น่าสนใจมาให้นักเรียนดูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันก่อนเลย
สวัสดีครับนักเรียน เมื่อคลิปที่แล้วนักเรียนได้เรียนรู้และฝึกฝนการหารทศนิยมด้วยจำนวนนับ โดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างทศนิยมกับเศษส่วนกันไปแล้วใช่ไหมครับ สำหรับคลิปนี้เรายังคงอยู่กันที่การหารทศนิยมด้วยจำนวนนับนะครับ แต่นักเรียนจะได้เรียนรู้ การหารทศนิยมด้วยจำนวนนับ โดยการตั้งหารกันบ้างนะครับ เรามาทบทวนความรู้กันก่อนนะครับ ครูมีคำถามง่ายๆอยู่ 3 ข้อ ให้นักเรียนเลือกตอบตัวเลือกที่ถูกต้องครับ ข้อ 1 3.275 มีเลขโดดในข้อใดอยู่ในหลักส่วนร้อยครับกไก่ 2 ขอไข่ 7 คอควาย 5 ได้คำตอบหรือยังครับ เฉลยนะครับ ตอบขอไข่ 7 นั่นเองครับ 3.275 เป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งนะครับ 3 อยู่ในหลักอะไรครับ ใช่แล้วครับ 3 อยู่ในหลักหน่วย 2 อยู่ในหลักส่วน 10 7 อยู่ในหลักส่วนร้อย และ 5 อยู่ในหลักส่วนพันนะครับ ลองมาดูข้อที่ 2 กันเลยครับ3ส่วน10 เท่ากับข้อใดกไก่ 3ส่วนร้อย ขอไข่ 30ส่วนร้อย คอควาย 300ส่วนร้อยครับ เฉลยนะครับ ขอไข่ 30ส่วนร้อยนั่นเองครับ เนื่องจาก1ส่วน10 เท่ากับ 10ส่วนร้อยนะครับ ดังนั้น3ส่วน10 จึงเท่ากับ 30ส่วนร้อยนั่นเองครับ และข้อสุดท้ายครับ 25ส่วนพันเท่ากับข้อใดกไก่ 2ส่วนร้อยกับ 5ส่วนพัน ขอไข่ 2ส่วนร้อยกับ 25ส่วนพัน คอควาย 20ส่วนร้อยกับ 5ส่วนพันครับ ได้คำตอบกันแล้วใช่ไหมครับ เฉลยนะครับ ตอบกไก่นั่นเอง 2ส่วนร้อยกับ 5ส่วนพันครับ นักเรียนคิดง่ายๆแบบนี้นะครับ 25ส่วนพันแบ่งเป็น 20ส่วนพันกับอีก 5ส่วนพันครับ 10ส่วนพันเท่ากับ 1ส่วนร้อย ดังนั้น 20ส่วนพันจึงเท่ากับ 2ส่วนร้อยนะครับ เราจะได้ว่า 25ส่วนพันเท่ากับ 2ส่วนร้อยกับอีก 5ส่วนพันนั่นเองครับ มาดูตัวอย่างแรกกันเลยนะครับ หาผลหารของ 0.84 หารด้วย 2 ครับ นักเรียนครับ เราอาจหาผลหารได้โดยแบ่ง 0.84 เป็น 2 กลุ่ม กลุ่มละจะเท่ากันครับ 0.84 มีอยู่8ส่วน10 กับอีก4ส่วนร้อยใช่ไหมครับ เราจะหาคำตอบโดยแบ่งภาพนะครับ และเขียนแสดงการตั้งหารไปพร้อมๆกันครับ เริ่มจากแบ่ง8ส่วน10 ก่อนนะครับ8ส่วน10 แบ่งเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกัน ได้กลุ่มละเท่าไหร่ครับ เก่งมากครับ ได้กลุ่มละ4ส่วน10 หรือ 0.4 นั่นเองครับ ดังนั้นเราจะเขียน 4 ที่ผลหารในหลักส่วน 10 นะครับ ต่อไปต้องนำส่วนที่เราแบ่งออกมาแล้วนะครับ ไปลบออกจาก 0.84 ครับ เราแบ่งออกมาให้กับ 2 กลุ่ม กลุ่มละ 0.4 นะครับ ซึ่งเท่ากับ 2 คูณ 0.4 ได้ผลคูณเป็นเท่าไหร่ครับ ใช่แล้วครับ ได้ผลคูณเป็น 0.8 แสดงว่าเราแบ่งออกมาแล้ว 0.8 นะครับ นำ 0.84 ลบออกด้วย 0.8 ครับ ได้ผลลบเป็นเท่าไหร่ครับ เก่งมากครับ ได้ผลลบเป็น 0.04 หรือ 4ส่วนร้อยนั่นเองครับ ต่อไปเราจะต้องแบ่ง 4ส่วนร้อยเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกันนะครับ ได้กลุ่มละเท่าไหร่ครับนักเรียน ใช่แล้วครับ ได้กลุ่มละ 2ส่วนร้อยหรือ 0.02 ครับ ดังนั้นเราจะเขียน 2 ที่ผลหารในหลักส่วนร้อยนะครับ ต่อไปเราจะนำส่วนที่เราแบ่งออกมาไปลบออกจากส่วนที่เหลืออยู่ครับ เมื่อสักครู่นี้เหลืออยู่ 0.04 ใช่ไหมครับ เราแบ่งออกมาให้กับ 2 กลุ่ม กลุ่มละ 0.02 ดังนั้นเราแบ่งออกมาเท่ากับ 2 คูณ 0.02 ครับนักเรียน ได้ผลคูณเป็น 0.04 ใช่ไหมครับ เมื่อนำมาลบกันได้ผลลบเป็นเท่าไหร่ครับนักเรียน ใช่แล้วครับ ได้ผลลบเป็น 0 นะครับ ตอนนี้ส่วนที่เหลือจากการหารเป็น 0 แล้วนะครับ จึงเสร็จสิ้นขั้นตอนการหารครับ ดังนั้น 0.84 หารด้วย 2 เท่ากับ 0.42 ครับนักเรียน หรือเราจะกล่าวว่าแบ่ง 0.84 เป็น 2 กลุ่ม กลุ่มละเท่ากันจะได้กลุ่มละ 0.42 นั่นเองครับ ต่อไปเราจะตรวจสอบคำตอบกันนะครับ เราสามารถตรวจสอบคำตอบได้โดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างการคูณกับการหารครับ ซึ่งเมื่อเรานำตัวหารคูณกับผลหาร ต้องได้เท่ากับตัวตั้งนะครับ นำ2ซึ่งเป็นตัวหารคูณกับ 0.42 ซึ่งเป็นผลหารนะครับ ผลคูณที่ได้เป็นเท่าไหร่ครับ ใช่แล้วครับ ผลคูณที่ได้เป็น 0.84 ซึ่งเท่ากับตัวตั้งนะครับ แสดงว่าผลหารที่เราได้เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ ดังนั้นเราจะสรุปได้ว่า 0.84 หารด้วย 2 เท่ากับ 0.42 ครับนักเรียน มาดูตัวอย่างต่อไปกันเลยนะครับ หาผลหารของ 4.2 หารด้วย 3 ครับ และเช่นเดิมครับ เราอาจหาผลหารได้โดยแบ่ง 4.2 เป็น 3 กลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกันครับนักเรียน 4.2 มีอยู่ 4 หน่วยกับอีก2 ส่วน 10 ใช่ไหมครับ เราจะแบ่งภาพเพื่อหาคำตอบนะครับ และเขียนแสดงการตั้งหารไปพร้อมๆกันครับ เริ่มจากแบ่ง 4 หน่วยเป็น 3 กลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกัน จะได้กลุ่มละกี่หน่วยครับ เก่งมากครับ จะได้กลุ่มละ 1 หน่วยและเหลืออยู่ 1 หน่วยนะครับ ดังนั้นเราจะเขียนผลหารในหลักหน่วยเป็น 1 ต่อไปเราจะนำส่วนที่แบ่งออกมานะครับ ไปลบออกจาก 4.2 ครับนักเรียน เราแบ่งออกมาให้กับ 3 กลุ่ม กลุ่มละ 1 นะครับ ดังนั้นส่วนที่แบ่งออกมาแล้วจะเท่ากับ3คูณ1ซึ่งได้ผลคูณเป็น 3 นั่นเองครับ 4.2 ลบออกไป 3 นะครับ ได้ผลลบเป็นเท่าไหร่ครับ ใช่แล้วครับ ได้ผลลบเป็น 1.2 หรือ 1 หน่วยกับอีก2 ส่วน 10 นั่นเองครับ ต่อไปเราจะต้องกระจายค่า 1 หน่วยเป็น 10 ส่วน 10 ครับ 10 ส่วน 10 รวมกับอีก2 ส่วน 10 เป็นเท่าไหร่ครับ ใช่แล้วครับ เป็น 12 ส่วน 10 นะครับ ซึ่งเราต้องแบ่ง 12 ส่วน 10 เป็น 3 กลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกันครับ จะได้กลุ่มละเท่าไหร่ครับ ใช่แล้วครับ จะได้กลุ่มละ4 ส่วน 10 นั่นเองครับ ดังนั้นเราจะเขียน 4 ที่ผลหารในหลักส่วน 10 ครับ ต่อไปเราจะนำส่วนที่แบ่งออกมานะครับ ไปลบออกจากส่วนที่เหลืออยู่ครับ ซึ่งเราแบ่งออกมา 3 กลุ่ม กลุ่มละ 0.4 ครับ จะได้เท่ากับ3คูณ 0.4 ใช่ไหมครับ ได้ผลคูณเป็นเท่าไหร่ครับ ใช่แล้วครับได้ผลคูณเป็น 1.2 นั่นเอง เมื่อลบกันแล้วจะได้ 0 ใช่ไหมครับ ดังนั้นเสร็จสิ้นขั้นตอนการหารแล้วนะครับ ข้อนี้เราจึงได้ผลหารเป็น 1.4 ครับนักเรียน แสดงว่าเราแบ่ง 4.2 เป็น 3 กลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกันจะได้กลุ่มละ 1.4 ใช่ไหมครับ ต่อไปเราจะตรวจคำตอบโดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างการคูณกับการหารนะครับ ซึ่งเมื่อเรานำตัวหารคือ 3 คูณกับผลหารคือ 1.4 ผลคูณที่ได้ต้องได้เท่ากับตัวตั้งนะครับ ซึ่งเมื่อคูณแล้วได้เป็น 4.2 เท่ากับตัวตั้ง ดังนั้น ผลหารที่เราได้เป็นผลหารที่ถูกต้องครับ ข้อนี้เราจึงสรุปได้ว่า 4.2 หารด้วย 3 เท่ากับ 1.4 ครับ มาดูตัวอย่างต่อไปกันเลยนะครับ หาผลหารของ 5.1 หารด้วย 4 ครับ เราอาจหาผลหารได้โดยแบ่ง 5.1 เป็น 4 กลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกันครับ เรามาเขียนแสดงการตั้งหารไปพร้อมๆกันนะครับ เริ่มจากแบ่ง 5 หน่วยเป็น 4 กลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกันครับ ได้กลุ่มละเท่าไหร่ครับ ใช่แล้วครับ ได้กลุ่มละ 1 หน่วยนะครับ และเหลืออีก 1 หน่วยครับ ดังนั้นเราจะเขียน 1 ที่ผลหารในหลักหน่วยครับ ต่อไปนำส่วนที่แบ่งออกมาแล้วนะครับ ไปลบออกจาก 5.1 ครับ เราแบ่งเป็น 4 กลุ่ม กลุ่มละ 1 ดังนั้นส่วนที่แบ่งออกมาแล้วจึงเท่ากับ 4 คูณ 1 ซึ่งเท่ากับ 4 ครับ 5.1 ลบออกไป 4 ได้เท่าไหร่ครับ เก่งมากครับ ได้ 1.1 นะครับ นั่นก็คือเหลืออยู่ 1 หน่วยกับอีก1ส่วน10ครับ ต่อไปเราต้องกระจาย 1 หน่วยเป็น 10 ส่วน 10 ครับ 10 ส่วน 10 รวมกับอีก1ส่วน 10 เป็น 11 ส่วน 10 นะครับ ต่อไปครับ ต้องแบ่ง 11 ส่วน 10 เป็น 4 กลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกันครับ จะได้กลุ่มละเท่าไหร่ครับ ใช่แล้วครับ จะได้กลุ่มละ2ส่วน 10 นะครับ หรือ 0.2 และเหลืออยู่3ส่วน 10 ครับนักเรียน ดังนั้นเราจะเขียน 2 ที่ผลหารในหลักส่วน 10 ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเราเขียนผลหารเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะนำส่วนที่แบ่งออกมาไปลบออกจากส่วนที่เหลืออยู่ครับ เราแบ่งออกมา4กลุ่มกลุ่มละ 0.2 นะครับ ดังนั้นส่วนที่แบ่งออกมาจึงเท่ากับ4คูณ 0.2 ได้ผลคูณเป็น 0.8 ใช่ไหมครับ เมื่อลบกันแล้วเหลืออยู่เท่าไหร่ครับนักเรียน เก่งมากครับเหลืออยู่ 0.3 นะครับ นั่นก็คือเหลืออยู่3ส่วน10ครับ ต่อไปเราต้องกระจาย3ส่วน10นะครับกระจาย3ส่วน10ได้เป็น30ส่วนร้อยนะครับ30ส่วนร้อยแบ่งเป็น4กลุ่มกลุ่มละเท่าๆกันได้กลุ่มละเท่าไหร่ครับ ใช่แล้วครับได้กลุ่มละ7ส่วนร้อยหรือ 0.07 นะครับและเหลืออีก2ส่วนร้อยครับนักเรียน ดังนั้นเราจะเขียนผลหาร ในหลักส่วนร้อยเป็น7ครับ ต่อไปต้องนำส่วนที่แบ่งออกมานะครับไปลบออกจากส่วนที่เหลืออยู่ครับ เราแบ่งออกมา4กลุ่มกลุ่มละ 0.07 ดังนั้นส่วนที่แบ่งออกมาจึงเท่ากับ4คูณ 0.07 ซึ่งได้ผลคูณเป็น 0.28 ครับ เมื่อลบกันแล้วเหลือเท่าไหร่ครับนักเรียน ใช่แล้วครับเหลืออยู่ 0.02 นะครับหรือ2ส่วนร้อยนั่นเองครับ ต้องทำอย่างไรต่อครับ ใช่แล้วครับต้องกระจาย2ส่วนร้อย ซึ่งกระจาย2ส่วนร้อยได้เป็นเท่าไหร่ครับ ได้เป็น20ส่วนพันนะครับ ต่อไปต้องแบ่ง20ส่วนพันเป็น4กลุ่มกลุ่มละเท่าๆกัน จะได้กลุ่มละเท่าไหร่ครับ เก่งมากครับได้กลุ่มละ5ส่วนพันนะครับหรือ 0.005 นั่นเอง ดังนั้นเราจะเขียน 5 ที่ผลหารในหลักส่วนพันครับ ต่อไปนำส่วนที่แบ่งออกมาไปลบออกจากส่วนที่เหลืออยู่นะครับ เราแบ่งออกมา4กลุ่ม กลุ่มละ 0.005 ดังนั้นเราแบ่งออกมาทั้งหมด4คูณ 0.005 ครับ ซึ่งได้ผลคูณเป็น 0.020 ครับนักเรียน ลบกันแล้วเหลือเท่าไหร่ครับ ใช่แล้วครับลบกันแล้วเหลือ0นะครับ ดังนั้นเสร็จสิ้นขั้นตอนการหารเรียบร้อยแล้วครับ เราจะได้ว่า 5.1 หารด้วย 4 ได้ผลหารเท่ากับ 1.275 ครับ เรามาสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้ในคลิปนี้กันนะครับ การหารทศนิยมด้วยจำนวนนับโดยการตั้งหาร อาจทำได้โดย เริ่มจากหารจำนวนในหลักทางซ้ายสุด ไปจนถึงจำนวนในหลักทางขวาสุด ถ้ามีส่วนที่เหลือจากการหาร ให้นำไปรวมกับจำนวนในหลักถัดไปทางขวา แล้วหารผลรวมที่ได้ในหลักนั้น ทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งส่วนที่เหลือจากการหารเป็นศูนย์นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ
เป็นไงกันบ้างครับ หลังจากที่นักเรียนดูคลิปวิดีโอแล้วมีความน่าสนใจและมีความเข้าใจมากน้อยขนาดไหนครับ แล้ววันนี้คุณครูก็ขอฝากแบบฝึกหัดทบทวนให้กับนักเรียนนะครับ หน้าที่ 78 นะครับ ข้อ 1 ถึงข้อ 6 เลยนะครับ ฝากให้เรียนทำแบบฝึกหัดเป็นการทบทวนคลิปที่เรียนในวันนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับ สัปดาห์นี้คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย